ซาลาห์ได้พัก ข่าวดีของลิเวอร์พูลก่อนดวลแมนยู สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูล ซาลาห์ได้พักเสียทีครับ หลังพาอียิปต์คว้าตั๋วฟุตบอลโลกได้สำเร็จ ข่าวนี้ถือเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับลิเวอร์พูลเลยนะครับ เพราะช่วงหลังโมซาลาห์ลงสนามแทบทุกเกม เหนื่อยสะสมมาแบบต่อเนื่อง วันนี้เราจะมาดูกันครับว่า การพักครั้งนี้สำคัญแค่ไหนต่อหงส์แดง และทำไมอาร์เน่ สล็อตถึงอาจยิ้มออกเมื่อได้ยินข่าวนี้ ก่อนดวลแมนยู หลังจากพาอียิปต์เข้ารอบฟุตบอลโลกสำเร็จ ด้วย สอง ประตูจากซาลาห์ในเกมล่าสุด รายงานจาก King Foot บอกชัดเลยครับว่า เกมถัดไปกับกินีบิสเซา ทีมชาติอียิปต์จะไม่ส่งซาลาห์ลงสนาม เพื่อให้เขาได้พักเต็มๆ นี่แหละครับ คือสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลอยากได้ยินมากที่สุดในช่วงเบรกทีมชาติ พักจริงๆ ไม่ต้องเสี่ยงบาดเจ็บ ไม่ต้องล้าเพิ่ม เรียกได้ว่า พักแบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย และแน่นอนครับ ข่าวนี้คือของขวัญชิ้นใหญ่สำหรับอาร์เน่ สล็อต เพราะหลังพักเบรกทีมชาติ ลิเวอร์พูลจะกลับมาเจอศึกใหญ่กับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนี้ นั่นหมายความว่าซาลาห์จะได้พักเกือบสัปดาห์เต็ม ก่อนกลับมารวมทีมช่วงปลายสัปดาห์ อย่าลืมนะครับ เขาลงเล่นให้ลิเวอร์พูลไปแล้วกว่า แปดร้อยสามสิบแปด นาทีจาก สิบ เกม ยิง สาม แอสซิสต์อีก สาม ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่แบกร่างกายหนักที่สุดของทีมในตอนนี้ การได้พักแบบนี้มันเหมือนการชาร์จแบตเต็มก่อนศึกแดงเดือดเลยทีเดียว แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ บทบาทของซาลาห์ในยุคของสล็อต หลายคนเริ่มสังเกตว่าเขาดูเปลี่ยนไป จากเดิมซาลาห์เองก็ยอมรับตรงๆครับว่า เขายังต้องปรับตัว โดยเฉพาะกับแนวรุกใหม่อย่างฮิวโก้ เอคิติเก้ เขาพูดกับ Man in Blazers ว่า ผมรู้วิธีเล่นกับดาวิน หรือดีโอโก้ดีอยู่แล้ว แต่กับฮิวโก้เขายังใหม่ ผมต้องหาจุดเชื่อมให้เจอ คำพูดนี้มันสะท้อนเลยครับว่าซาลาห์ยังไม่หยุดพัฒนา เขาพยายามปรับตัวให้เข้ากับระบบใหม่ของสล็อต และนั่นคือสัญญาณบวกมากๆสำหรับอนาคตของลิเวอร์พูล สรุปเลยครับ การพักครั้งนี้ของซาลาห์ถือว่าคุ้มค่ามาก หนึ่ง เขาได้ฟื้นร่างกายเต็มที่ก่อนเกมใหญ่กับแมนยู สอง เขามีเวลาเรียนรู้บทบาทใหม่ในระบบของอาร์เน่ สล็อต ถ้าเขากลับมาด้วยความสด พร้อมเข้าใจจังหวะของแนวรุกใหม่ๆ อย่างเอคิติเก้ เรามีโอกาสได้เห็นซาลาห์เวอร์ชั่นอันตรายอีกครั้ง หลังเบรกทีมชาตินี้แน่นอนครับ แล้วคุณล่ะครับ คิดว่านี่คือสัญญาณการกลับมาของซาลาห์หรือแค่พักก่อนเจองานหนัก คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยครับ อย่าลืมกด subscribe ช่องหงส์แดงอัปเดต แล้วไปต่อกันเลยครับ สล็อตเจอแล้วว่าที่ผู้สืบทอดซาลาห์ ถ้าซาลาห์ต้องย้ายจริง ใครจะมาแทน คำถามนี้อยู่ในใจแฟนหงส์แดงทั่วโลกครับ และลาล่าสุดมีคำตอบที่น่าคิดมากจากฝั่งของอาร์เน่สล็อต สื่อฟุตบอลอินไซเดอร์รายงานว่าลิเวอร์พูลเริ่มมองหาผู้สืบทอดตำแหน่งของโมฮาเหม็ดซาลาห์แล้ว แต่ที่น่าทึ่งก็คือสล็อตอาจไม่ต้องมองไกล เพราะคำตอบนั้นอาจอยู่ในทีมที่เขาชอบใช้ระบบแบบเดียวกันอยู่แล้ว และชื่อของเขาคือเจเรมี ฟริมปอง ลองคิดดูครับ ซาลาห์อายุ สามสิบสาม แล้ว ยิงไป สองร้อยสี่สิบแปด ประตู แอสซิสต์อีก หนึ่งร้อยสิบหก จาก สี่ร้อยสิบเอ็ด เกม ไม่มีใครเทียบได้ในยุคนี้ของลิเวอร์พูล แต่ตามรายงานล่าสุดลิเวอร์พูลเริ่มยอมรับแล้วว่า เขาอาจย้ายไปซาอุดีอาระเบียก่อนหมดสัญญา และนั่นแปลว่าสล็อตต้องเตรียมทีมใหม่ไว้ล่วงหน้า ชื่อแรกที่อยู่ในลิสต์คือไมเคิลโอลิเซ่จากบาเยิร์นมิวนิก แต่อีกชื่อที่น่าสนใจกว่าคืออองตวนเซเมนโยของบอร์นมัธ แต่ทั้งสองคนอาจต้องใช้เงินก้อนใหญ่ ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลเพิ่งทุ่มหนักกับฟลอเรียนเวียสและอเล็กซานเดอร์อิซักไปเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นสล็อตอาจต้องมองหาคำตอบที่คุ้มค่าและฉลาดกว่า และชื่อที่กำลังถูกพูดถึงอย่างจริงจังคือเจเรมี ฟริมปอง ใช่ครับ ฟูลแบ็กตัวจี๊ดที่เราเพิ่งได้มาจากไบเออร์เลเวอร์คูเซนเด็กของเนเธอร์แลนด์ที่มีสปีด ความกล้า และสไตล์การเติมเกมแบบเดียวกับซาลาห์ในบางจังหวะ ตอนทีมชาติเนเธอร์แลนด์เจอกับมอลตาเมื่อวันที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา เขาโชว์ฟอร์มเด่นมากในเวลาแค่ หกสิบเจ็ด นาที เลี้ยงบอลผ่านสำเร็จถึง หก ครั้งจาก เจ็ด ชนะดวลภาคพื้นถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และมีโอกาสยิงแม่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ฟริมปองเล่นฝั่งขวาได้ทั้งแบ็คและวิง ซึ่งพออยู่ในระบบของสล็อตจุดอ่อนเรื่องเกมรับของเขากลับกลายเป็นจุดแข็ง เพราะสล็อตชอบให้แบ็คเติมขึ้นสูงอยู่แล้ว พูดง่ายๆ คือ เขาอาจเป็นซาลาห์เวอร์ชั่นแบ็คขวาที่วิ่งตัดในได้เหมือนปีกเต็มตัว อย่าลืมนะครับ ฟริมปองไม่ใช่แบ็คธรรมดา เขายิงในบุนเดสลีกาไปถึง ยี่สิบแปด ประตูใน สาม ฤดูกาลหลังสุด ตัวเลขระดับปีกตัวรุกชัดๆ และทุกคนก็รู้ว่าสล็อตชอบนักเตะแบบนี้ มีสปีดวิ่งทะลุช่องได้ สร้างความปั่นป่วนริมเส้น ถ้าเขามาอยู่ที่แอนฟิลด์จริงๆ สล็อตสามารถปั้นเขาให้กลายเป็นปีกขวาแบบใหม่ ที่รับช่วงต่อจากซาลาห์ได้เลย โดยไม่ต้องทุ่มเงินมหาศาลแบบซื้อนักเตะชื่อดัง สุดท้ายนี้คงไม่มีใครแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้แบบสมบูรณ์ แต่ในเกมฟุตบอลยุคใหม่ สิ่งสำคัญคือการต่อยอดมากกว่าการลอกแบบ และอาร์เน่สล็อตอาจมองเห็นศักยภาพนั้นในตัวของเจเรมี ฟริมปอง จากแบ็คขวาธรรมดาสู่วิงขวาที่อาจกลายเป็นมรดกใหม่ของหงส์แดง ถ้าเขามาจริงและสล็อตใช้ถูกทางลิเวอร์พูลอาจไม่ได้แค่หาคนแทนซาลาห์ได้ แต่ได้ซาลาห์เวอร์ชั่นใหม่ที่เข้ากับฟุตบอลสมัยใหม่มากขึ้นด้วย แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าฟริมปองเหมาะไหมที่จะสืบทอดตำแหน่งของซาลาห์หรือหงส์ควรหาปีกแท้ๆคนใหม่มาเลย คอมเมนต์มาคุยกันครับ คาราเกอร์เตือนแรง ของจริงเริ่มมีนาคม ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลใครจะหลุดก่อน แฟนหงส์แดงครับ เจมี่ คาราเกอร์ อดีตกัปตันลิเวอร์พูลออกโรงเตือนแรง บอกเลยว่าการลุ้นแชมป์ปีนี้ของลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด จนกว่าจะถึงเดือนมีนาคม โดยเฉพาะสิ่งที่อาจหยุดความฝันของทั้งสองทีมไว้กลางทาง วันนี้เราจะมาฟังกันครับว่าคาราเกอร์มองเกมลุ้นแชมป์ยังไง และทำไมเขาถึงคิดว่าอาร์เซนอลอาจแกร่งกว่า แต่ลิเวอร์พูลยังไม่หมดลุ้น ก่อนพักเบรกทีมชาติ อาร์เซนอลขึ้นไปยืนจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก หลังชนะเวสต์แฮมได้อย่างสวยงาม ขณะที่ลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตกลับพ่ายเชลซี เป็นความพ่ายแพ้ สาม นัดติดต่อ จากเกมกับคริสตัลพาเลซและกาลาตาสราย จากทีมที่เคยชนะรวดเจ็ดเกม กลายเป็นต้องกลับมาตั้งหลักใหม่อีกครั้ง แต่ที่น่าสนใจคืออาร์เซนอลตอนนี้เสียแค่ สาม ประตูจาก แปด เกมหลังสุด และเก็บคลีนชีตไปแล้วถึง เจ็ด นัด แถมเสริมทีมได้ดี แม้มีนักเตะบาดเจ็บหลายคนก็ตาม คาราเกอร์ให้สัมภาษณ์ในรายการ The Overlap ว่า สิ่งเดียวที่จะหยุดทีมได้ คือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูกาล เดือนมีนาถึงเมษา ตอนที่แรงกดดันเริ่มเข้ามา เขายังเสริมด้วยว่า ตอนนี้อาร์เซนอลดูแกร่งกว่า ดูเป็นทีมมากกว่า แต่ผมไม่เคยตัดลิเวอร์พูลออกจากเส้นทางลุ้นแชมป์เลย พูดง่ายๆ คือ คาราเกอร์มองว่าถึงแม้ตอนนี้หงส์แดงจะตามหลังอยู่ สี่ถึงหก แต้มในช่วงต้นปีหน้า แต่ถ้ารักษาระยะไว้ได้ลิเวอร์พูลยังมีโอกาสกลับมาได้แน่นอน สิ่งที่คาราเกอร์เน้นคือ ความสม่ำเสมอ ซึ่งตอนนี้เป็นจุดอ่อนของลิเวอร์พูล ทีมของอาร์เน่สล็อตยังอยู่ในช่วงสร้างใหม่ หลายเกมดูยังไม่ลงตัว โดยเฉพาะแนวรุกที่พึ่งพาแข้งหลักมากเกินไป คาราเกอร์เชื่อว่าถ้าอาร์เซนอลจะพลาดก็คงเป็นเรื่องของแรงกดดันในช่วงโค้งสุดท้าย ส่วนลิเวอร์พูลถ้าแก้เรื่องความไม่แน่นอนได้ และไม่หลุดระยะห่างมากเกิน หก แต้มในเดือนกุมภาพันธ์ พวกเขายังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์เต็มตัว แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าใครจะมีแรงฮึดถึงเส้นชัยก่อนกันในปีนี้ลิเวอร์พูลของอาร์เน่สล็อตหรืออาร์เซนอลของอาร์เตต้า คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ และอย่าลืมกดติดตามหงส์แดงอัปเดตไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวลิเวอร์พูลทุกวัน FSG เดินเกมไว ต่อสัญญาอาร์เน่สล็อตกลยุทธ์เดียวกับยุคคล็อปแฟนหงส์แดงครับ ดูเหมือนว่า FSG จะเตรียมเล่นสูตรเดิมที่เคยใช้กับเจอร์เก้นคล็อปอีกครั้ง ล่าสุดมีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมต่อสัญญาระยะยาวกับอาร์เน่สล็อตหลังพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปีแรกที่เข้ามาคุม นี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ เพราะเบื้องหลังการเคลื่อนไหวครั้งนี้ มันกำลังบอกเราว่า หงส์แดงกำลังเริ่มต้นยุคใหม่ของอาร์เน่สล็อตอย่างเป็นทางการ ต้องยอมรับเลยครับว่าไม่มีใครคาดคิดว่าการเปลี่ยนผ่านจากยุคคล็อปจะราบรื่นขนาดนี้ อาร์เน่สล็อตเข้ามาแค่ปีเดียว แต่พาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งที่ สอง ในรอบ สามสิบห้า ปี พาทีมเข้าชิงคาราบาวคัพ และยังรักษามาตรฐานฟุตบอลเชิงรุกแบบหงส์แดงไว้ครบถ้วน ตอนที่เขาเซ็นสัญญาเมื่อพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นสัญญา สาม ปีครับ แต่ตอนนี้ผ่านไปยังไม่ถึงครึ่งทางเลยลิเวอร์พูลก็รีบคุยเรื่องต่อสัญญาใหม่แล้ว นั่นแปลว่า FSG มองว่าสล็อตคืออนาคตระยะยาวของสโมสรอย่างแท้จริง และที่น่าสนใจก็คือ แผนนี้มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ย้อนกลับไปตอนคล็อปเพิ่งเข้ามา FSG ก็เคยต่อสัญญาใหม่ให้เขาภายใน เก้า เดือนเท่านั้นครับ ครั้งนี้ก็เช่นกัน พวกเขาไม่อยากให้ทีมต้องเข้าสู่ฤดูกาลหน้า พร้อมกับโค้ชที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียว เพราะนั่นจะสร้างความกดดันทั้งในห้องแต่งตัวและในตลาดนักเตะ สื่ออังกฤษเดอะเมลรายงานว่า FSG ต้องการปิดดีลเร็วที่สุด ส่วนฝั่งเอเย่นต์ของสล็อตอย่างราฟาเอล่า ปิเมนตาก็กำลังพิจารณาข้อเสนออยู่ มันเหมือนการยืนยันชัดเจนครับว่าลิเวอร์พูลเชื่อมั่นในโค้ชคนนี้สุดหัวใจ สล็อตเองก็พูดไว้อย่างสุขุมมากครับ ตอนถูกถามถึงเรื่องสัญญาในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา เขาตอบว่า ผมไม่ค่อยพูดเรื่องสัญญาในที่สาธารณะ เพราะถ้าพูดมากเกินไป มันจะทำให้ชีวิตคุณยากขึ้น ผมพอใจกับสิ่งที่มี และผมจะพูดเหมือนเดิม ทั้งในและนอกบันทึก แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือ เขาไม่ปิดโอกาสที่จะอยู่ยาวกับลิเวอร์พูลถึงขั้นพูดไว้เลยว่า ผมอาจอยู่ที่นี่นานกว่าคล็อปก็ได้ ฟังดูมั่นใจแต่ไม่โอ้อวดครับ เป็นสไตล์ของสล็อตเลย สุขุม พูดน้อย แต่พูดแล้วมีน้ำหนัก สล็อตยังพูดถึงวงการฟุตบอลยุคใหม่ไว้อย่างน่าสนใจด้วยนะครับ เขาบอกว่า ทุกวันนี้โลกฟุตบอลเปลี่ยนไป ผู้จัดการทีมไม่ค่อยอยู่ได้นานถึง เก้า ปีเหมือนอดีต เพราะบอร์ดบริหารหลายทีมหมดความอดทนเร็ว แต่เขาก็เสริมว่าลิเวอร์พูลเป็นข้อยกเว้น เพราะที่นี่มีความมั่นคงและให้เวลาโค้ชสร้างทีมอย่างแท้จริง ก่อนจะปิดท้ายด้วยประโยคที่ทำให้แฟนหงส์ยิ้มได้ทุกคน ผมรักที่นี่มาก และมองเห็นตัวเองอยู่กับลิเวอร์พูลไปอีกนาน เพราะนี่คือสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตผม สรุปสั้นๆครับ FSG กำลังใช้สูตรเดียวกับยุคคล็อปป์ต่อสัญญาเร็ว มั่นใจในโค้ช สร้างเสถียรภาพระยะยาว และตอนนี้สล็อตกำลังกลายเป็นเสาหลักใหม่ของยุคหลังคล็อปป์อย่างแท้จริง คำถามคือ นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นของสล็อตที่แอนฟิลด์หรือเปล่า แล้วคุณล่ะครับแฟนหงส์แดง คิดว่า FSG ตัดสินใจถูกไหม ที่รีบต่อสัญญาเร็วขนาดนี้ หรือควรรอดูผลงานอีกสักปี คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ และนี่คือทั้งหมดของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนี้ครับ ไม่ว่าฤดูกาลนี้จะท้าทายแค่ไหน เราเชื่อว่าหงส์แดงจะลุยไปข้างหน้าด้วยใจนักสู้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหงส์แดงอัปเดต เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารเด็ดๆ จากแอนฟิลด์แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ ขอให้โชคดี และเชียร์ลิเวอร์พูลให้สุดใจครับ You never walk alone.